ว่าควรปลูกขี้ปลาปลูกน้ำเต้าปลูกใครเสด็จที่นี้คือน้ำท่วมตึงใครตาย
อย่าใครตายอ่ะ ถ้าพี่น้องเราบอกแล้วไปนั่งสักคืน จะมาอย่างไรก็ช่วยหันกัน
นั่งอ่านร้อย
หันชอบกันนะ
แล้วชอบน้อย
เฮ้ยมึงว่าใครตาย
ไม่จ่ายว่าคือแต่ใกล้ตายคือว่า คือกี่มินกับกี่ปลามันอยู่ตีจุ้งกันแต่ว่าใกล้ยันจมน้ำ
แล้วใครจมน้ำ
ใกล้อะนะ ใกล้อะนะ
แล้วใกล้อะก็จะออก
ว่าใกล้มันจมน้ำนี่
แล้วมึงเห็นไหมตอนใครจมน้ำ
เห็น
แต่จะไม่ลงไปช่วย
ช่วยแม่มึงเลยแก่รอยกุ้มมึงจากแม่
แต่ตึงแต่ต่างก้าวมอละก็ตรงนั้นนั่นรถเปล่าว่ารถตีก็ต้องหตีเจ้าต้องกูแต่งหัวไปเลย
ดูปรีเลย